ตอนที่ห้า เช้าวันใหม่ พิมออนยังเดินทางมาทำงาน พร้อมบดินทร์ เธอพยายามขอร้องให้จอดก่อนถึงหน้าประตู ก็ต้องผิดหวังทุกครั้ง นอกจากไม่จอดแล้ว ยังบังคับให้เธอเดินตามเข้าบริษัท ห้ามไปก่อนอีกด้วย ทำไมทุกคนมองเราแปลกๆ หรือว่าชุดทำงานขาดกันนะ พิมออนพึมพำเบาๆ สายตาที่มองมาทุกวันเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนอดคิดไม่ได้ว่าเสื้อที่สวมนั้นขาดหรือลืมเขียนคิ้ว ทาแป้งมา ร่างบางสะดุดเมื่อคนตรงหน้าหยุดมือเล็กยกมือขึ้นลูบหน้าผากปล่อยๆ ใครจะมองยังไงก็ปล่อยเขาไป คุณห้ามได้เหรอ บดินทร์หันกลับมาก้มหน้ามองหญิงสาว พร้อมถามเสียงดังให้ทุกคนได้ยิน ก็มันไม่ชินนี่คะ ไปเถอะ วันนี้ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ บดินทร์ยกมือขึ้นลูบกลุ่มผมเบาๆ และเดินนำไปทางลิฟต์ผู้โดยสาร ริมฝีปากได้รูปยิ้มขำ ที่ได้เห็นสีหน้าพิมออน แย่แล้ว หญิงสาวมองตามแผ่นหลังใหญ่ นึกอยากหนีกลับบ้านเสียตอนนี้ พิมออนรีบวิ่งเข้าไปห้องเตรียมตัว หลบสายตาที่มองมาด้วยความอิจฉา ทั้งบ่นต่อว่าให้คนที่ทำให้เธอเดือดร้อน แต่ข้างในใจนั้นกลับเต้นแรง พิมออนปรากฏตัวในห้องทำงานอีกครั้ง ยืนอยู่เช่นนั้นไม่กล้าเอ่ยปากถาม รบกวนสมาธิของบดินทร์ที่ดูวันนี้จะตั้งใจทำงานเหลือเกิน หญิงสาวก้าวเท้าไปชงกาแฟ พาลอบสังเกต ถ้วยกาแฟลวดลายวินเทจถูกวางลงบนโต๊ะ ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง หวังให้มันช่วยบรรเทาเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น หญิงสาวถอยออกมายืนอยู่ห่าง ไม่พูดไม่จา หน้าผากเกลี้ยงเกลา เหงื่อซึม ทั้งที่ในห้องนั้นเย็นเกินกว่าจะร้อนได้ ท่านประธานมีอะไรจะพูดกับออนเหรอคะ เมื่ออีกฝ่ายไม่สนใจจึงสร้างความกดดันให้เธอต้องเอ่ยปากถาม คุณใช้บัตรเครดิตของผมซื้อของไปทั้งหมดห้าหมื่น คะ ไม่จริง ไม่ถึงสามหมื่นด้วยซ้ำ บ้าจริง เรื่อง เรื่องเงิน ออนจะทำงานชดใช้ให้ค่ะ คุณไม่ต้องห่วงจะขาดทุนนะคะ พิมพ์ออนที่เตรียมตัวมาอย่างดี รีบพูดแก้ไขปัญหาด้วยการทำงานใช้หนี้ แต่คุณมีดอกต้องจ่าย บดินทร์มองหญิงสาวอย่างชมเชยที่ความหัวไวของเธอ เอามาใช้ในการแก้ปัญหา ก็ได้ค่ะ แต่ขออย่าแพงเกินไปได้ไหมคะ ถ้าแพงเกินออนคงสู้ไม่ไหว ดอกเบี้ยนี้ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินหรอก แล้วจะทำยังไงหรอคะ กายสูงลุกขึ้น สายตาคู่คม มองดวงหน้ากระจ่างใส ไม่กระพริบ พร้อมเดินเข้าไปใกล้ เฉียดปลายจมูกกับพวงแก้ม กระซิบตอบคำถามข้างหูเล็ก คุณต้องจูบผมทุกวัน เป็นการจ่ายดอกเบี้ย เน้นประโยคนั้นเสียงเข้ม ยังมีสายตาแกมบังคับคู่นั้นอีก ไม่ค่ะ พิมพ์ออนอ้าปากค้าง ส่ายหน้าปฏิเสธ ไอร้อนลามทั่วใบหน้า พานแค่คิดถึงสิ่งที่ต้องทำร่วมกับเขา จิตใจก็เตลิดไม่อยู่กับเนื้อกับตัว งั้นผมคงต้องยึดของที่เป็นของคุณทั้งหมด เพื่อชดใช้หนี้ ก็ได้ค่ะ แต่ดอกเบี้ยของออนแพงนะคะ คุณไหวเหรอ พิมพ์ออนรีบร้อนตอบตกลง หากต้องถูกยึดเงิน ยึดข้าวของ แล้วล่ะก็ เธอยอมจูบเขาเพื่อจ่ายดอกเบี้ยก็ได้ มันจะยากเย็นสักแค่ไหนกันเชียว ในใจนั้นปลอบประโลมตัวเอง แต่เสียงหัวใจที่เต้นนั้นสวนทางกัน มือทั้งสอง ชื้นเหงื่อ อีกทั้งยังสั่นเทาไม่หยุด ครับ ผมไหวอยู่แล้ว บดินทร์ทิ้งสะโพกกับโต๊ะทำงาน มองหญิงสาวนิ่ง ถ้างั้นออนจะจ่ายดอกเบี้ยให้คุณ สิบสี่ วัน หนึ่งครั้ง ตกลงไหมคะ ตกลงครับ ผมไม่มีปัญหา น้ำเสียงตอบรับอ่อนโยนจนใจสาวสั่น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เริ่มวันนี้เลย บดินทร์ดึงร่างหญิงสาว ให้เข้ามาแทรกกลางระหว่างขา สวมกอดอีกฝ่ายไว้รวมๆ สองสายตาเลื่อนโสบหากัน พิมพ์ออนตัวแข็งทื่อลืมหายใจไปชั่วขณะ หลับตาก่อนสิคะ บดินทร์หลับตาอย่างว่าง่าย พิมพ์ออนกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ตั้งแต่เล็กจนโตเป็นสาวสะพรั่ง จูบผู้ชายหรือยังไม่เคยทำสักครั้ง อย่าว่าแต่ทำ ถูกทำยังไม่เคย หญิงสาวกวาดสายตามอง จมูก แก้ม เปลือกตา และริมฝีปาก ทุกอย่างช่างลงตัว ถ้าเลือกไม่ได้ ผมจะเลือกให้เอง บดินทร์เร่งเร้า ในใจหนุ่มนั้นลิงโลดไม่ต่างจากหนุ่มน้อยลี้ลัก เฝ้ารอสัมผัสจากอีกฝ่ายอย่างใจจดใจจ่อ ชั่วขณะจิตเพียงสัมผัสบางเบาตรงหน้าผากเพียงครู่เดียว ดวงตาคู่คมลืมตาขึ้นเห็นดวงหน้ากระจ่างใส ห่างเพียงคืบ สายตาเลื่อนมองริมฝีปากอมชมพูนึกอยากสัมผัสยิ่งกว่าสิ่งไหน จูบแล้วค่ะ พิมพ์ออนขยับห่างมองไปทางอื่นแก้เขินไม่กล้ามองหน้าเขาตรงๆ ตรงไหนทำไมผมไม่รู้สึก คนบอกเองว่าจะให้จูบแต่ไม่ได้ระบุว่าตรงไหนที่แก้มหน้าผากก็ถือว่าเป็นจูบเหมือนกันนะคะ บดินทร์ยิ้มเมื่อถูกหญิงสาวเล่นแง่รู้ทันความต้องการ ก็ได้แต่ขอเปลี่ยนข้อตกลงของเราจูบวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็น อ้อมแขนหลวมๆนั้นกระชับแน่นขึ้นทำให้ร่างหญิงสาวขยับเข้าใกล้อีกนิดมากพอได้กลิ่นหอมจากแป้งที่เจ้าหล่อนทา ไม่ค่ะแค่เช้าก็พอ เธอส่ายหน้ายืนยันคำเดิม เช้าเย็นถ้าไม่ตกลง คราวนี้เป็นบดินทร์ที่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนอีกฝ่ายต้องยื้อตัวหนี ก็ได้ค่ะปล่อยด้วยค่ะ เธอตอบเสียงหลงหากให้เขาทำ สู้เธอทำให้ไม่ดีกว่าหรือไม่เจ็บตัวไม่เข้าเนื้อด้วย บดินทร์ก็มองมือตัวเอง ก่อนจะอิดออดยอมคลายอ้อมแขนเสียเสียดาย แต่ก็ดึงร่างหญิงสาวราวกับอยากแกล้งตอนนี้หน้าทั้งสองห่างกันเพียงคืบสัมผัสลมหายใจเพียงกั้น จะทำอะไรคะ ผมเป็นนายทุนใจดีอยากคืนดอกเบี้ยให้คุณบ้าง เสียงทุ้มผ้า เต็มไปด้วยอารมณ์ปรารถนา สายตาหลุบมองริมฝีปากคู่งาม ที่หมายตาไว้ตั้งแต่แรกอยากลิ้มรสว่าจะหวานเหมือนสีหรือไม่ และเขาไม่อยากรออีกต่อไปแล้วแนบชิดจูบสนิทกวาดต้อนเอาความหวานชวนละลาย จากริมฝีปากบางคู่นั้นสอดลิ้นเกี่ยวเข้าหยอกล้อความชุ่มฉ่ำในโพรงปากนุ่มอาการเงอะเงอะงะงะ กล้ากล้ากลัวกลัวจากจูบไร้เดียงสาทำให้ชายหนุ่มหัวใจพองโตเลื่อนมือกุมใบหน้าเรียวรูปไข่ให้เงยรับจูบมากขึ้นเสียงปนเปื้อความหวานหอมจูบปานจะกลืนกินเธอไปทั้งเรือนร่างเรี่ยวแรงถูกสูบไปจนสิ้นบดินทร์ลุ่มหลงกับความหวานปานน้ำผึ้งเนิ่นนานจนร่างในอ้อมแขนพิงร่างพิงกายเขาถึงยอมละจูบแต่ไม่วาย ไล่ลิ้นเลียชิม ริมฝีปากบวมเจ๋อทั้งบนทั้งล่างอย่างแสนเสียดาย หวานมาก และหวานได้กว่านี้อีก ปลายนิ้วโป้งปาดเช็ด ริมฝีปากเล็กอ่อนโยน พร้อมโอบร่างหญิงสาวไว้เต็มแขน ดวงตาคู่คมมองอย่างเสน่หา พิมออนสูดหายใจเข้าปอด รวบรวมกำลังอีกครั้ง อายเกินกว่าจะลุกขึ้นออกไปดื้อๆ สมองเธอสั่งให้แกล้งหลับ ดวงตาทั้งสอง ปิดแน่นสนิท อยู่ในอ้อมแขนเช่นนั้น บดินทร์กวาดสายตามองดวงหน้าที่กำลังแกล้งหลับ ระบายยิ้มอ่อนโยน ก่อนจะจัดการอุ้มร่างหญิงสาว พาไปนอนบนโซฟา ถอดเสื้อสูท คลุมกายสาว สะโพกสอบ นั่งเคียงข้าง มองใบหน้าหลับพริ้ม ปัดเส้นผมให้อย่างเบามือ มองอยู่เช่นนั้นชั่วครู่ ก่อนจะลุกขึ้นไปทำงาน ไม่ลืมปรับเครื่องปรับอากาศให้เย็นสบาย เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ พิมออนเริ่มขยับตัวเล็กน้อย พยายามฟังเสียงรอบกาย ได้ยินแต่เสียงนาฬิกาเดิน ก่อนจะได้ยินเสียงเปิดประตูและคำรายงานของชลิต อีกสิบนาทีถึงเวลาประชุมครับ อืม บดินทร์มองร่างหญิงสาว บนโซฟาก่อนจะลุกจากเก้าอี้ เดินออกจากห้อง เพราะรู้หากเขาไม่ไป อีกฝ่ายคงไม่ขยับตัวไปไหนแน่ ทันทีที่พวกเขาออกไป พิมออนก็รีบดีดตัวลุกขึ้น ก้าวเท้าออกจากห้องอย่างไม่รีรอให้ใครมาเจอ ช่วงนี้ท่านประธานของนาย อารมณ์ดีจังเลยนะ สองหนุ่มยืนมองบดินทร์กำลังแอบดูพิมออนออกจากห้อง พร้อมระบายยิ้มขำ ครับ ผมอยากให้อารมณ์ดีแบบนี้ตลอด คุณตรีวุฒิไม่คิดเหมือนกันหรอครับ นายไม่เคยได้ยินหรอ ฟ้าเงียบลมสงบ ก่อนพายุเข้า ตรีวุฒิตบบ่าเลขาหนุ่ม ก่อนเดินเข้าไปในห้องประชุม ทิ้งปริศนาให้อีกฝ่ายงุนงง ยายบัวชำเลืองมองในห้องสตูดิโอถ่ายแบบ หลังได้ยินพนักงานคุยกันว่า วันนี้คทาวุฒิมีคิวถ่ายงานตอนสายด้วยความที่แอบปลื้ม ยิ่งได้มาเจอและเคยถูกช่วยไว้ จากความรู้สึกนั้นเปลี่ยนเป็นชอบมากขึ้น ดวงตากลมโตมองไปรอบๆ ริมฝีปากจิ้มลิ้ม เผยอเล็กน้อย ดวงหน้าเรียวรูปไข่โผล่พ้นขอบประตู เมื่อทุกคู่สายตาต่างจับจ้องไปข้างหน้า ไม่แม้จะสนใจผู้มาใหม่เช่นเธอ ร่างบางสอดกายเข้ามาด้านใน นอบน้อมไม่กล้ามองหน้าใครตรงๆเพราะเป็นคนขี้อายตั้งแต่เด็กมักถูกกลั่นแกล้งเสมอ แต่ด้วยความที่มองโลกในแง่ดีมาตลอดแม้มีเรื่องให้ทุกข์ใจก็สามารถก้าวผ่านมันไปได้ถึงจะยากลำบากก็ตาม สวัสดีเธอเป็นเพื่อนของพิมออนใช่ไหม เสียงทุ้มทักทายพร้อมกายสมบูรณ์แบบโผล่มาด้านหน้า ใช่ค่ะ ชื่อยายบัว หญิงสาวก้มหน้าต่ำเอียงอายเกินกว่าจะเงยหน้าสบตา พอดีเลยฉันมีเรื่องจะถาม พิมออนเป็นคนยังไง คทาวุธย่อกายลงต่ำ เป็นเพื่อนที่ดีเลยค่ะ ยายบัวบอกน้ำเสียงสดใสจังหวะที่เงยหน้าขึ้นไม่รู้ตัวเลยว่าอีกฝ่ายกำลังก้มอยู่สองใบหน้าห่างกันเพียงคืบชั่วขณะนั้นเธอรู้สึกอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หัวใจในอกซ้ายเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะถี่รัวขึ้นแต่แล้วเสียงตะโกนเรียกหาคทาวุธก็ดังขึ้นขัดจังหวะ ตาเธอสีเขียว มันแปลกใช่ไหมคะ ใบบัวยกขึ้นปิดแก้มตัวเองดวงตาเป็นสิ่งเดียวที่พ่อเหลือไว้ให้ ก่อนทิ้งแม่และเธอจากไปตลอดกาลเป็นสิ่งเดียวที่หลงเหลือไว้ให้รู้สึกว่าท่านไม่ได้ห่างหายไปไหน แปลกที่ไหนสวยมากต่างหากฉันเพิ่งเคยเจอคนไทยตาแบบเธอ สีตาของบัวเป็นสีเดียวกับพ่อค่ะตอนนี้ท่านเสียแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอเศร้านะ เย็นนี้ทานข้าวกันไหมชวนพิมออนมาด้วยก็ได้ ได้ค่ะ นี่เบอร์โทรฉันเลิกงานแล้วโทรมานะ คทาวุธจับมือเล็กขึ้นมาเขียนเบอร์โทรตัวเองลงบนฝ่ามืออย่างเร่งรีบพร้อมกำชับอีกครั้งก่อนจะเดินจากไป ด้านคนตัวเล็กมองตัวเลขบนมือแล้วยิ้มก่อนจะเงยหน้าขึ้นทอดสายตาไปทางชายหนุ่ม โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามุมหนึ่งกำลังอัดคลิปพวกเขาไว้อยู่ ออนเย็นนี้ไปกินข้าวกันไหม ยายบัวชวนพิมออนตอนกินข้าวเที่ยง สีหน้าเจ้าหล่อนเปล่งประกายจนชายหลายคนต้องเหลียวหลังมองไม่เว้นแม้แต่พิมออนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันยังรู้สึกว่าวันนี้ยายบัวสวยเป็นพิเศษ หรือที่ว่าคนมีความรักมักจะเปล่งประกาย สวยยิ่งกว่าเดิมจะเป็นเรื่องจริง ฮันแน่ ยิ้มแบบนี้อย่าบอกนะว่า วันนี้ยายบัวแต่งหน้าอ่อนๆดูเด็กกว่าเดิมแถมยังสดใสยิ่งชวนมองเข้าไปอีก เออ คุณคทาวุฒิชวนบอกให้ชวนเธอไปด้วย ได้สิฉันไปแน่นอนอ้อเธอส่ง location ร้านมาก็พอ พิมออนตอบตกลงสายตาที่มองอีกฝ่ายเต็มไปด้วยแผนการบางอย่าง ก่อนจะรีบร้อนหยิบจานข้าวตัวเองหลังถูกบดินทร์กวักมือเรียก อย่าลืมนะ ยายบัวบอกตามหลังพออีกฝ่ายวิ่งไปทางท่านประธานหนุ่มก็เงียบเสียงลงเป็นฝ่ายมองแทน บดินทร์มองหญิงสาวที่วิ่งมาหาตนรอยยิ้มบางๆแต้มมุมปาก พร้อมสายตาที่อ่อนโยนจับใจทุกคนรอบข้างรับรู้ถึงการกระทำพิเศษนี้มีเพียงเธอที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร จะไปไหนกัน พิมออนเงยหน้ามองคนถามเหมือนรู้อะไรมาคนที่จะไปไม่ใช่เธอแต่เป็นยายบัวต่างหากดวงหน้างามสายปฏิเสธ ไม่ได้ไปไหนนี่คะท่านประธานมีอะไรหรือเปล่า ไปทำความสะอาดบ้านผมด้วย ตอนนี้เลยเหรอคะ ใช่คุณมีปัญหาเหรอ แต่นี่เวลางานของฉันนะคะ แล้วยังไงล่ะ บดินทร์ไหวไหลไม่สนใจเรื่องเวลาก่อนส่งสายตาดุให้เลขาที่กำลังยิ้มขำข้างกาย คุณน่ะเอาแต่ใจตัวเองที่สุด เธอต่อว่าที่หูเขาใช้อภิสิทธิ์ในความเป็นเจ้านายสั่ง พูดให้ผมได้ยินอีกครั้งสิผมจะคิดดอกเบี้ยคุณตรงนี้เดี๋ยวนี้ให้ทุกคนได้เห็น ได้ค่ะ ออนรับทราบคำสั่งค่ะ หญิงสาวเงยหน้ายิ้มรับอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก่อนจะขอเวลาไปหยิบข้าวของตัวเอง ฉันอยากโชคดีแบบพิมออนบ้างจัง เสียงนั้นเป็นเหล่าพนักงานหญิงที่แอบมองการกระทำของเจ้านายสุดหล่ออย่างเพ้อฝันที่สักวันจะได้กลายเป็นหนูตกถังข้าวสารกับเขาบ้างผู้คนต่างพร้อมเพรียงถอนหายใจเฮือกใหญ่เพราะฝันนั้นไม่มีทางเป็นจริง เจอกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นักเขียนจัดทำผลงานใหม่ๆออกมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ